โอ้ คือใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้วก๋วยเตี๋ยวเรา มาลูกมา กาเน็ตมา เหลือตั้งหลายคือกวักมาไว้แท้ เอาไปอยู่ข้างหน้าไม่โซ่เร็วๆอยู่ตรงนั้นแหละ ใส่แจกอยู่ใส่ แต่ย่าแจกอยู่ใส่นาฬิกาแจกอยู่ใส่
แก้อะไรนะนาฬิกา
บอก นาฬิกาอะไร เขาเจ้าแจกฉลากว่าแม่นบ่
บอจับสลากมันเบิดแล้ว
ใส่เบิ่งไงพาได้หน่อยไปเอานาฬิกาสนะเบิ่งมันก็ได้ย่าย ให้หน่อยไปเอานาฬิกาก่อน นี่เหรอ เขาหามานาฬิกาอยู่ เร็วๆให้ไม่โดนจิ้วค่ะ มาเอานาฬิกา
เงินต่อแถว
อ๋อ
เป็นใคร
นาฬิกา มันจะถึงไหมเนี่ยโอ้เด็กเยอะไม่ถึงหรอก ไม่ถึง ไม่ถึงหรอกเด็กเยอะ ดูสิพี่น้องดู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  นั่นไงนาฬิกากับไปเข้าแถวไหม พูดอยู่สุดท้ายพนาย่างไป เขาจะแบ่งออกมาเอานาฬิกาเดี๋ยวยายวิวนาฬิกาให้ ไปขยับขึ้นไปลูกขยับขึ้นไปเร็ว ขยับหน้าเลยค่ะขยับหน้าเลย ถึงบนนาฬิกากับขนมนี่ขยับขึ้นมาลูกบุละ ขยับลูกขยับขึ้นมาข้างหน้าเร็วเร็วเร็ว เออเดี๋ยวมันจะได้รับเอานาฬิกาเขาหอมลอยเอานาฬิกา หอมยับขึ้นมายับขึ้นมาเออ โอเคโอเคมันจะแจกนาฬิกาพี่น้องแจกนาฬิกาก็ขนม ฮะ
เอ๊ะมาเข้าตรงนี้แล้ว
ไอ้ข้าวหอมถ่ายอยู่หันละ โอ๊ยไงค่ะแค่ หอม รออยู่นี่นะแม่ไปก๋วยเตี๋ยวก่อน รอขยับตามพี่เขาขึ้นไป รอเอานาฬิกา เขาจะแจกขนม แจกขนมก็นาฬิกาเขาหอมไปเอาอยู่พุ่น มันไปเอานาฬิกา เอายังมาถ่ายรูปลงไลฟ์สดอยู่ได้เดี๋ยวนี้ไหม
ว่ามันสิถึงคิวแล้วก็ให้คนละถ้วย
เออ เออเอาเท่าละถ้วย
เขาไม่ได้ให้กัน
เออเอาถ้วยเดียวล่ะคนละถ้วยละล่ะ เอาไปรอคิวกัน
เข้านี่
เดี๋ยวเขาอยู่หน้าก่อนเลยก็ได้ แล้วอีก3 นาทีก็จะลงไหลเนาะ <laughs> แล้วสิได้ทายไอ้นี่ยายไปขอลูกโป่งไว้ให้แล้วเนี่ย
เอาแม่ไม่จะ
เนี่ยจะถึงแล้วจะถึงคิวเราแล้ว
ได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอะเอาก๋วยเตี๋ยวให้เด็กคนละถ้วยนั่นแหละพอ เอาสิไปสวนนกบ่ ไปใกล้ดิ เขาจะหน่อยไปเบิ่งนกบ่
บ่ได้เติมน้ำมันมาเนาะหอดบ่เติม
เอาบ่ได้ไก่2-3 โลนึงแหม่บ้านนั่นนั่น
เฮาบ่ได้เติมน้ำมันนี่เติมน้ำมัน หาเบิ่งหม้องเติมน้ำมันก่อน
เอาก็ขี่ตะลนเข้าไปอะจังแวะมาเอารถโต
โอ้ยมันมาสิเบิดกันเนาะ
หมดแล้วเนาะนั่งข้างหน้าผู้หนึงข้างหลังผู้หนึงผู้หนึงอยู่ข้างหน้า
ไปเรื่อย
อหย่างป้าหอดขี่บ่เติมน้ำมัน
ๆเออ
ไปเบิ่งน้ำมันก่อน อันปั๊มน้ำมันข้างหน้ามีอีกบ่ยายบ้านใบหลุมนี่มีปั๊มน้ำมันบ่
เสียงโทรศัพท์หรือเปล่า
บ่ มันบ่งไหนมันมีปั๊มน้ำมันแน่ ว่าสิไปเที่ยวสวนนกน้ำมันมันเราหลายมันถึงหมดเลย นกอันบ้านใบหลุมนั่นแหม มันสิบ่มีร้านค้าอยู่บ่ มันสิบ่มีร้านค้าอยู่บ่ โอ้ยลูกโป่งข่อยกับพ่อลูกโป่ง ถือให้ชาแนลมาให้นิดหน่อยนะล่ะนั่นเอ้า
โอ้ยเอาแม่
แล้วก็ไล่สดอยู่มือฉันต่ำ แม่
เดินไปเดินไปเดิน
โอ้ยเอาคนละถ้วยเอา <laughs> นี่ไง เราจะตัดไฮไลท์อยู่ที่